สวัสดีจ้าของเข้าเช่นเคยวันนี้เอาเสื้อช่างเป็น การรีวิวคลิปสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะคุณเอาเสื้อช่างรุ่นนี้มาให้ดู งานเป็นผ้าคอมทวิลเนาะไซส์เขาจะมี S M L เอ็กซ์ แอล ถึง สี่ เอ็กซ์ แอล เลยตัวนี้ขนาดรอบอกของของ S ก็ประมาณ สามสิบแปด สามสิบแปด นิ้วเนาะแต่ละไซส์ก็จะห่างกันประมาณสองนิ้วก็คือมันจะเป็น เป็นไซส์คู่อ่ะสามแปด สี่สิบ สี่สอง สี่สี่ สี่หก สี่แปด ห้าสิบโดยประมาณนะคะรุ่นนี้ไซส์ S ไซส์ S ไซส์ S อ่าเป็นงานผ้าคอมทวิลสีกลมคลิปเทา นะคะมีหลายสีรุ่นนี้ อ่า สีส้มสีเหลืองสีฟ้าสีฟ้าแบบแบบสีน้ำเงินสดอะนะคะสีแดงรุ่นนี้มีหลากหลายสีทีเดียวส่วนมีแถบสะท้อนแสงด้านหลังเนาะ อ่า เป็นคอมทวิลหนานะคะรุ่นนี้ผ้าคอมทวิลหนา งานขายแยกเสื้อกางเกงนะคะกางเกงช่างก็มีมันจะเป็นซิปด้านล่างสาบเสื้อเนาะใส่เป็นเสื้อคลุมแจ็คเก็ตได้ ด้านในมีการเย็บ กุ้นริมนะคะเป็นงาน กุ้นริมแบบไม่ใช่บ้านเราที่ว่าโค้งเพราะว่ารุ่นนี้เขาจะเป็นงานนำเข้านะคะ ประมาณนี้อ่า ให้ดูไกลๆ เก็บงานเรียบร้อยนะคะ ตาเข็บตรง รุ่นนี้ปลายแขนเป็นกระดุมแป๊กนะคะเป็นกระดุมแป๊ก อ่าคอสามารถใส่ติด ติดคอได้เพราะว่าติดถึงถึงคอคล้ายๆแบบตั้งอะประมาณนี้ นะคะเป็นกระดุมแป๊กสองเม็ดให้ หลังจะใส่ซิปเสร็จ อ่าเดี๋ยวคุณจะดูแขนอ่าแขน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 มีมีที่เสียบปากกาให้นะคะรุ่นนี้ที่เสียบปากกาแขน อ่ากระดุมเป๊ก ตรงนี้ที่มันเป็นเป็นไอ้ขีดเย็บคลิปเล็กๆตรงนี้แถบเขาจะสะท้อนแสงนะคะเวลาตอนกลางคืนอะ อ่ากระดุมอกเป็นซิปเอ้ยกระเป๋า <laughs> ขอโทษค่ะกระเป๋าจะเป็นเป็นซิป แปลกกระเป๋าซิปข้างประมาณนี้ค่ะ ใส่พวกบินพวกอะไรแล้วแต่บินรถหรือ อะไรพวกนี้นะคะแล้วแต่สะดวกเลย ตรงนี้ อ่าแล้วมีอะไรอีกส่วนกระเป๋าอีกด้านหนึ่งตรงนี้เป็นอกฝาเนาะอกขวาก็จะเป็นกระเป๋า แบบมีตีนตุ๊กแกปิดให้เพื่อความกระชับเวลาเราใส่เงินใส่ธนบัตรนะคะอ่า ประมาณนี้ แล้วส่วนมีอะไรอีกกระเป๋าด้านล่างซ้ายขวามีนะคะความลึกก็มาตรฐานทั่วไปขวาหนึ่งขวามือ นะคะ มีซ้ายขวาเลย นะคะ อ่าประมาณนี้ นะคะ โอเค บางบางคนลูกค้าเออรุ่นนี้ มีแถบสะท้อนแสงให้พร้อมใช้งานนะคะเพราะว่าซึ่งแตกต่างกับบางรุ่นบางรุ่นเขาจะไม่มีการเย็บแถบสะท้อนแสงมาให้กรณีรุ่นอื่นที่ไม่มีแถบสะท้อนแสงอย่างเนี้ยลูกค้าสามารถแจ้งความจำนงทางร้านมีบริการเย็บแถบสะท้อนแสงเพิ่มให้แต่จะบอกว่ามีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะสำหรับรุ่นนี้คุณก็ฝากไว้แค่นี้นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
One, two, three, come on!